วันนี้เราอยู่กับช่อง สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ช่อง Ellie Jeab นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในเกม Identity V แล้วนะคะ วันนี้เรามาเล่นกับตัวคนขายของเล่นในหมวด แปด วี สอง ค่ะ อุ้ยทำไมปิงตลอดเลยเวลาถ่ายคลิปอ่ะ อุ้ยแม่มดสาว
มันก็เป็น
อย่าเคลื่อนไหวฉันจะช่วยคุณ ทุกครั้งที่ฉันอัดคลิปเลยนะฉันพูดตรงๆได้เลยว่ามันจะปลิง
ทันไหมนะทัน ทันไหมอะพี่
มาสองคนอ๋อพี่สอนไปช่วยค่ะ
โอเค
พี่สอนไม่ช่วยนะคะ
ระวังเธอด้วยนะครับ
เอ้ยไม่ใช่พี่สอนสิอ่าสนับศอกอะ โอเคนางไม่ตบดิฉัน
ขาวค่ะนี่พวกไทย
แม่มดสาวสู้สู้แม่มดสาวสู้ค่ะว้ายปิงว้ายปิงว้ายปิงปิงอ้าวเราจะมารอด้วยกันเหรอเดี๋ยวฉันรอพับไม้ให้
แม่มดแม่มด จบกระจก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 
โอ้ยปิง ปิงสองร้อยค่ะทำไมตอนแรกไม่เห็นปิงเลย อะไรวะ หอยหลอด หอยหลอดทำไมมือไม่ปิงตั้งแต่แรกมาปิงตอนกูถ่ายคลิป
มันเกินไปนะเฮ้ย
เริ่มตะบะแตกแล้วตอนนี้เริ่มตะบะแตกแล้ว
น้องจะเราช่วยว่าสาวเป็นมึงชนะก่อน
โอ้ยวิ่งติด
แมรี่ติดได้ว่ะ
โอ้ยปิงโอ้ยจะร้องไห้ เออ
ไม่เที่ยวไทย
มาด้วย
เงาชื่อปืนจูมีปืน เดี๋ยวฉันไปช่วยเองก็ได้นะ เธอมีไทยหรอ
ข้อท้ายใหม่ข้อท้ายใหม่ ข้อท้ายใหม่ข้อท้ายใหม่
เซอร์อะไรอ่ะ เป็นคน เอ้ย เธอไม่ใช่ตัวช่วย เธอพกไทยเนี่ยนะ ฉันงงนะเนี่ย เธออยู่ไหน
มันคือตัวช่วยแดงมันคือตัวช่วย
ไม่รู้อ่ะ ฉันไม่เคยเห็นใครพกไทยเลยอ่ะ เธออยู่ไหน ฉันจะ
ฉัน
ฉันจะตามไปหาเธอ
ดู
อ๋ออยู่นี่โอเค
เลือกกับแพทดูเลือกกับแพท
ถ้าแพทโดนลมก็คือฉันยิงให้เลย อ้าวหลุดแล้วเหรอ
แล้วก็ผิด
อ้าวก็ผิด หิว ชงหิว จง หิว ไอ้มีเงินเลยสี่ร้อยสี่สิบบาทเองอ่ะ
แจ๊คแจ๊คจะกินหล่อมากใช่ไหมสกินนี้เขาเห็นตอนภาพ
พี่สาวน้อยคนนี้เจ็บหรือเปล่าวะ
หล่อไหม เออหล่อมาก แก
อุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะ
หล่อมาก
เธอ สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่งตื่นเออ
ยังไม่ขึ้น
เออ
เออไป
หิวเพื่อนให้เสร็จค่ะ
อ้าวมันสีนั่ง
มีคนมาสิงบ้าน
เออพ่อจ๋าเออดูดูขอโทษพ่ออุ้ยพ่อง้างตบพ่อเออน่าโคตรน่ากลัวเลยค่ะอ่ายายทำตัว เออโดนแล้วค่ะเฮ้ยไม้ไม้อยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าเออ มาอยู่ข้างหน้า
มาตามหนู
เอ้ยมันกลับไปเฝ้าแล้วอ่ะวัยรุ่น
อย่าไปตามแพท
มันกลับไปเฝ้าแล้วอ่ะวัยรุ่น
มันรู้แพทเนี่ย
ไม่นะเพชรจะตายอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวฉันช่วยเอง
เขามาแล้วอ่ะเรียกเขามาแล้วอ่ะ
อ่าโดนแย่ง <laughs> เอออาที่รักไป
ก็เขามาแล้วมันไม่มดจ่าไว้นะ
ทำไมแจ็ค ทำไมแจ็คเขาถึงไม่ดูแลอ่าเมียของเขาเลยนะฉันงงมาก <laughs> เขาไม่รักเมียเขาแล้วเหรอ
ฉันจะไปรู้กับเขาเหรอ
เขาจะฆ่าเมียตัวเองอะ เจอกันเรือใหญ่ค่ะ ตั้งใจถอดรหัส เจอกันเรือใหญ่
โอ้โหมันก็ทั้งแม่เลยวะ
ว้ายมากันหมดบ้านเลยตรงนี้ ไปวิ่งไปปิงอ่ะก็ไม่ปิงนี่หว่าทำไมวิ่งติด
ไม่ใช่ตลาดนัดนะเฮ้ย
ทำไมติดจังวะ
มาทำ
ตรงนั้นมีคน ตรงนั้นมีคน ใช่เปล่าวะ ก็มีนี่หว่าแล้วทำไมใจเต้นวะ
ตรงไหนตรงนั้นมีคนแต่แกอยู่เดี๋ยว
โอ้ยแม่ก็อยู่ด้วย
ปืน
ปืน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 
เธอพวกฉันโคตรเป็นตีหน้าด้านนะแม่งฮิวกันต่อหน้าฮันเตอร์โอ้ย แต่ไปฮิวอยู่ด้วยดูก็เจ็บฮิวกันอยู่สามคนนะเธอคิดดู <laughs> โคตรรักกันเลยอ่ะ
ยิบเรามาได้
อ่ะฉันจะไปช่วยจักไหน
เราช่วยแล้วหนึ่ง
มันเป็นช่วยแล้วอ่ะ
เนี่ย
ช่วยทุกคนเลย
เหลือเครื่องเดียวค่ะเหลือเครื่องเดียวเออ
ตีกูตีกูตีกู
เอ๊ะมันเหมือนจะเต้นวะ อ๋อรู้แล้ว
มัน
เอ้ยเดี๋ยวนะไว้ข้างหน้าก็มีพวกข้างหลังก็มีแม่ว้าย
ค่ะ
อ๋อเอวาสวัสดีเอวาสวัสดี
สวัสดีลี่
ถ้าเธอเล่นสามรอบเธอคงจะสามารถสิงร่างฉันมาด้วยได้นะ เร็วๆขึ้นมาบนเรือเอวา
ไม่ได้
ติดปิ้งอ่ะ
ฉันจะวางแท่นกระโดดไว้ให้
แป๊บนึงมันขึ้นไม่ได้
ไม่ฉันจะวางแท่นกระโดดไว้ตรงกระโดดอ้าว
ช้ามันช้า
เสกหลุดกันแล้วเหรอ ก็ไม่บอก <laughs> ก็ไม่บอก
อันนี้มัน ไปไหนไปไหนไปไหนไม่รู้
ซื้อน้ำหอมแป๊บค่ะ น้ำหอมกับน้ำหอม
ขอให้มันรอบนี้นะเขาอุตส่าห์ขึ้นมาแล้วสองสามรอบ
มีน้ำหอมสองเอ เอ
สองรอบแล้ว
เธอต้องการอะไรไหม
ไม่มี
เธอต้องการอะไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะเงินรวยมากอยู่เก้าพันบาท
เหรอ
ใช่
โอ้จบเลยเอาน้ำหอมแลกกับปืนหนึ่งกระบอกได้ไหมเนี่ย ได้ไหม <laughs> เอาน้ำหอมแลกกับปืนได้ไหม
เอามา
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
เอาเป็นล่ะ ไม่ให้ปืนเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาซื้อปืนให้เขาไม่ใช้แล้วแหละ
โอเคเธอเอาน้ำหอมกี่ขวด <laughs> เดี๋ยวให้ อ่ะ ให้สองขวด
ขวดเดียวพอสองขวดพอสองขวดเอาสองขวด
ให้สองขวด ให้สองขวด เออ แลกกัน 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 แลกกัน
แลกกัน
ต้องนะ
โอเค
เดี๋ยวเปลี่ยนให้สลับให้ ไหนน้ำหอมเอาไป
thank you ขอบคุณ
เออแล้ว
แลก
ขอบคุณ เธอกระโดดตามฉันมาสิเอาไม่กระโดดเหรอ โอ้ย นกเลยตู่
เขาได้
เธอปั่นกันหน้าเรือ
มีใครปั่น
ปั่นกันข้างเรือ
มีใครปั่นไหมอ่ะ
นี่เธอหน้าเรือหน้าเรือหน้าเรือตามฉันมาตามฉันมาเร็วๆตามฉันมา เธอ อ๋อโอเคมา
ใช่เหรอ
ปอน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  จุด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 เลยไหมอะถ้า อันนี้อะ
ไม่รู้แกเดี๋ยวเได้เขามัน
ให้เขาฮิวสาวน้อยกันก่อนส่วนเราก็จะ
แก แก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 เดี๋ยวอย่าถึงนั้นถึงเป็นพ่อก่อนแกแม่ก่อน
โอเค
เตอร์ไล่มาปั้นอยู่
ตุ๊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 ฉัน
บีออก
ยังไม่เก้าเก้าเลยโอ้ยเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว
เปลี่ยนแล้วอ่ะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนแล้ว
เฮ้ยผู้ใดหยุด
เดี๋ยว
ผู้ใดหยุดผ่านผ่านเอ้ยถอดเปิดประตู
แกสนอน้องป้าสนอน้องป้าแกสนอน้องป้าสนอน้องป้า
ยังไงยังไงท่ออยู่ไหนท่ออยู่ไหน แม่จะไปประตูแม่จะไปประตูค่ะ
แกค่อยนอนแล้วค่อยนอนแล้ว
ท่ออยู่ไหนกูเป็นผู้มีแฉลงท่อ
แกอยู่ตรงตรง
ไอ้ลูกแกตรงตรงแถวตรงซุ้ม
ตรงซุ้มแกซุ้มท้ายเรือตรงหลังบ้านเล็กอ่ะ
หลังบ้านเล็ก
นี่ตามมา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 
ไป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 วิ่ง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 ไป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 วิ่งวิ่ง
ตาม
นายนายเขาเห็นพ่อได้
โอเค ตรงนี้เหรอ
มาอืมตรงนี้แหละ
อ๋อมันเรียกว่าท้ายเรือ
ใช่เลย
เออวางแป๊บเออสลับเออเปิด อะไรของฉันวันเนี้ย ประตูเปิดยังอ่ะ ประตูเปิดยังวะ ฉันงงว่าว่าประตูเปิดยังวะ
อะไรให้ช่วยไหมน่ะ ตรงนู้นน่ะ
ไม่ต้องหรอกเขาออกกันแล้ว ส่วนเราอะ <laughs> เรามาเป็นพวกส่วนเกิน
มา สาวน้อยพี่มาแล้ว
เอว่าอ่าตรงเรือใหญ่ ถ้าเธอเดินขึ้นตรงแผ่นไม้อ่ะ เดี๋ยวมันมีอันนี้ให้โดดอยู่นะ แล้วก็โดดแล้วลงท่อได้ สามารถลงเธอได้เนี่ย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 
นั่นดักแกนั่นดัก นั่นดักประตูอ่ะ
ยังไงอ่ะไม่รู้ใครๆอ่ะครับ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว แกมาจากไหนวะ
ตาแดง อุ้ยตาแดงเธอตาแดงซะแล้ว
กดไว้ก่อนกดไว้ก่อนลาก่อยวัยรุ่น
ช่วยด้วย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 มาช่วยด้วยมาช่วยด้วยหนูหนูขอโทษหนูขอโทษหนูขอโทษ
แล้วไปลงท่อดิ
มันจะหายอ่ะ
ยังไม่ตามเดียว
ตาม
ปะตามปะตามปะตามปะ
ไม่รู้
ไม่ตามไม่
หลุดได้แบบงง
ไปลงท่อดิวะ
ๆให้ออกเลยเหรอ ให้ออกเลยเหรอ
ออกเลย
โอ้โหเธอดูดิบินพอดีเป๊ะ
ญี่ปุ่นยิงด่ามาเมื่ออินญี่ปุ่น
หิวหิว หนูเจ็บ หนูเจ็บปวดมากเลยค่ะ โอ้ยโคตรตอแหลเลย
นี่ตอนนี้ก็ได้หมื่นสองอ่ะมันได้หมื่นเจ็ด
ฉันได้คะแนนเท่าไหร่หรอ
เรื่องมาได้ไหม ลงไปได้ไหมพี่เขาไปเล่นตามใหม่กันเถอะ
แป๊บเซ ฉันซื้อปืนได้กระบอกหนึ่งหรือเปล่าวะ เดี๋ยวไปดูที่ตู้แป๊บ
หนูรีบเรียกพอเถอะ เอลลี่พอเถอะที่พอ
ฮะ เดี๋ยวก่อน
ที่พอหน่อยละ
ฉันต้องการจะยิงปืน
เฮ้ย
ฉันต้องการ ฉันต้องการอะไร ฉันต้อง อุ้ย อุ้ย
นอตันนอตันเธอทำอะไรสาวน้อย
มันทำอะไรเหรอ ฉันไม่เข้าใจ ชิปปืนนี่กระบอกหนึ่งหรือเปล่าวะเราอะ
นาง
วิ่งวนสาวน้อยอ่ะ
ไม่รู้อะ ซื้อได้อยู่ อ๋อ ซื้อได้อยู่ โอคักทุย เออ สลับกันแป๊บ อืออือเออ มีปืนแล้ววัยรุ่น
แอนเตอร์อยู่ประตูฝั่ง ทุ่งข้าวสาลี
อ่า มันไปอยู่ ทำไมเขาไปทางนู้นกันหมดเลยอ่ะ ทำไมเขาไปกันหมดเลยอ่ะ
ไม่รู้มีคนหนึ่งตรงเนี้ยคนน่าจะอยู่ไหนวะไม่รู้
อ๋อ แม่มาหรือยัง อ่ะ ยังไม่มานี่หว่า ไอ้บ้าเอ๋ย อุตส่าห์เรียก เออ ในเมื่อเขาไม่มาเราก็จะ
บ้าเอ๋ย
พับเรียกต่อ
ทำไมเรียกไปเลยสิคะ อย่าหาครับมันมาแล้วอย่าหาครับ
อุ้ย ปึ๊ดปึ๊ดไปคือ ไปคือ
มีคนปืนติดคือค่ะ
ลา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  เออโดนตบ ไอ้บ้าเอ้ย
น้ำหอมไม่กด
แห่ เอ้ย ลงแม่งแล้ว เฮ้ย สาวน้อยล้มว่ะวัยรุ่น วัยรุ่นสาวน้อยล้ม ทำไมนางล้มวะ ฮะ
นางรุด
hunter rank งูสองคนเลยเหรอ เฮ้ย hunter rank งูสองคนเลยเหรอ แล้วทำไม ทำไมตายคนเดียว ฉันงงมาก ฉันงงมากเลยนะเนี่ย
แมลงสามคนค่ะแต่รอดได้ไงไม่รู้
เธอฉันงงมากนะ hunter rank งูปกติเราเห็นแค่ rank งูก็คือไม่มีสิทธิ์รอดหนึ่งหรือสองคนเท่านั้นที่จะรอด อันนี้คือแบบรอด รอดเจ็ดเลยเหรอ ฉันไม่ฝันใช่ไหม
ฉันช่วย
สามคนอ่ะนะ ตัวช่วยของจริงอ่ะ
อ่ะทุกคนวันนี้เราก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ